นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานี มอบสัญญาเจ้าที่ราชพัสดุ โครงการหนองวัวซอโมเดล และเยี่ยมชมนิทรรศการวิสาหกิจชุมชนในการพัฒนาการเกษตรสมัยใหม่ ณ ตี้ว่าการอำเภอหนองวัวซอ ตำบลหนองอ้อ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีเจ้า ซึ่งโครงการหนองวัวซอโมเดล เปลี่ยนพื้นที่กองทัพเพื่อประโยชน์ประชาชน เป็นโครงการพื้นที่นำร่องพื้นที่แรก ซึ่งอยู่ในความครอบครองของกองทัพบก และได้มีการคืนกลับมาหื้อกับทางกรมธนารักษ์ เพื่อเปิดโอกาสหื้อกับประชาชนตี้มีการเข้าบุกรุกพื้นที่ก่อนหน้านี้ ได้มีพื้นที่ทำกินอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ที่เปิดพื้นที่หื้อเจ้าในราคาถูกจ๋ำนวนกว่า 9,276 ไร่เจ้า มีประชาชนขอตรวจสอบสิทธิ์เช่าพื้นที่แล้ว 1,111 ราย ถือเป็นโครงการตี้นำตี้ดินของทหารออกใจ๊ประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น เปิดพื้นที่หื้อประชาชนได้เข้าทำกิ๋น ส่งเสริมเศรษฐกิจในชุมชนโดยการหื้อองค์กรต่างๆ ได้เข้ามาทำประโยชน์ในพื้นที่ การนำพื้นที่ของกองทัพไปใจ๊ในกิจการส่วนรวม บ่ว่าจะเป็นการทำฝาย ชลประทาน โรงไฟฟ้า หรือแหล่งท่องเที่ยวเจ้า
ทางด้านกองทัพร่วมกับทางรัฐบาลเองก็ได้มีการจัดการเรื่องระบบชลประทานมานะครับ ซึ่งให้ความมั่นใจว่าทุกๆพื้นที่ที่แจกให้ท่าน จะมีน้ำกินน้ำใช้ ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ไม่ใช่แค่ให้พื้นที่อย่างเดียว เราดูแลให้ครบวงจร ให้พี่น้องประชาชนมีสิทธิ์ทำมาหากินได้อย่างเต็มที่